จากการเผาทำลายวัชพืชหรือการเผาพื้นที่เพื่อทำการเกษตรของมนุษย์ ทำให้เกิดผลกระทบตามมาอย่างมากมาย ไม่ใช่แค่เพียงการเกษตรเท่านั้น แต่ยังลุกลามไปถึงป่า ซึ่งเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ ทำให้เกิดผลกระทบทั้งมนุษย์และสัตว์ป่านานาชนิด แต่ทั้งนี้มนุษย์ก็ยังใช้วิธีการทำลายวัชพืชโดยการเผา
เพื่อมันแปลนมันง่ายไถเวลาไถก็ไถง่าย มันแปลนดีแปลนหูแปลนตา มันบ่หกไถกบน่ะได้ แต่เวลาไถมันลำบากนิดนึงรถไถรถใหญ่มันก็บ่มีมีแต่รถไถนาเดินตามมันไถลำบากไถยาก เวลาไถก็ต้องไถกบกบได้ก็แต่ตอน ฝนตกฝนลงพู้นแหล้ว มีน้ำมันค่อยไถได้
หมอกควันและไฟป่าเป็นมลภาวะทางอากาศที่เกิดขึ้น ซึ่งสาเหตุเกิดจากการเผาตอฟางข้าว
อั่น ซุวันนี้ในหมู่บ้านนี่มักสิเผาอ้อย เผาป่า ควันมันสิเข้ามาในบ้านทำให้คนเป็นภูมิแพ้ เด็กน้อยเป็นไข้เป็นไอเป็นหวัด ยายก็เป็นคือกัน ขอให้ทางการหรือ ทางหน่วยทางอิหยัง ให้มาช่วยเหลือแหน่
การอนุรักษ์ป่าไม้จะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
คนที่ไปแจ้งความก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจอยู่ในพื้นที่ได้นะฮะ เพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ที่ จุดเผา กองฟางที่จะลุกล้ำไปในเขตป่าหรือมันมัน ไปในป่าที่มันเผาไปนะฮะ ก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจได้ในเขตรับผิดชอบพื้นที่นั้นๆไป
จากสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์จะไม่กลายเป็นเถ้าถ่าน ถ้าทุกส่วนทุกหน่วยงานร่วมมือกัน ธรรมชาตินี้จะอยู่กับเราตลอดไป